เดี๋ยววันนี้เรามาสร้างเรือกันดีกว่า
ฮะสร้างเรือไปทำไมอ่ะ
อ้าวก็สร้างเรือเพื่อเอาชีวิตรอดไง
อ๋อ
นี่ไงพี่เอกถ้าเราไม่สร้างเรือเราจะออกไปจากที่นี่ไม่ได้นะขอบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวนั่นใช่แม่น้ำจริงเหรอ
เนี่ยเหรอเนี่ยเขาเรียกว่าลาวา
เฮ้ยมันไม่ใช่แม่น้ำธรรมดาแล้วพี่ฝน
ใช่แล้วมันคือลาวาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างเรือที่แข็งแกร่งเนี่ยเราจะไม่สามารถออกไปจากเกาะนี้ได้อะสิ
แล้วเรืออะไรมันจะแข็งแกร่งทนลาวาได้อ่ะ
อันนี้พี่ฝนก็ไม่รู้อ่ะอุปกรณ์ของพี่ฝนมีแค่นี้อ่ะมีแต่ไม้อ่ะ
เออเรามีแต่ไม้เฮ้ยพี่เอกมีแก้วด้วย
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
นั่นน่ะส
อย่างนี้เราจะต้องช่วยกันสร้างเรือที่แข็งแกร่งแล้วล่ะ
ิ อ๋อ
ในเมื่อเรามีอุปกรณ์ที่เป็นไม้เราก็ต้องทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
เอาพี่ฝนต่อไม้นี่ใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะทำเป็นแพ
เอาใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
<laughs> ไม่ต้องใหญ่มากทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยมีตังค์
ไม่ค่อยมีตังค์นะอ่ะ
ใช่เรามีตังค์อยู่เท่านี้เราก็ต้องต่อให้มันแบบ ขยายใหญ่แล้วก็ใช้ตังค์ให้มันน้อยที่สุดนะ
เหรอเอายาวหรือว่าเอาสั้นนะ
ก็เอาให้มันแบบนั่งได้นอนได้ใช้ชีวิตได้ไง
โอ้เดี๋ยว
ไม่งั้นเราจะตุยแน่นอนเลยทุกคน
นี่ เดี๋ยวพี่เอกทำพื้นเรือให้นี่
พี่เอกทำอะไรนะขอบดิไม่ใช่พื้น
มันเขียนว่าไม้พื้นอ่ะ
เอาไม้พื้นเหรอเดี๋ยวก่อนเขามีเก้าอี้ด้วยนี่นา
เก้าอี้เหรอเอาเก้าอี้วาง
ใช่แล้วแถมมีมอเตอร์อะไรบางอย่างเดี๋ยวนะอุ๊ย
นี่เก้าอี้
โอ้โหเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เขามีวัสดุหลายอย่างเลยอะ
อ้าวมีอีกเหรอ
มีอีกมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยอะ
โหเราไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรทุกคนงั้นเดี๋ยวเราเฮ้ยมันจะต้องมีใบพัดเรือด้วยเปล่า นี่ไงมีมอเตอร์เปล่า
ต้องมี งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาหินวางไว้ข้างหน้าให้แล้วกันนะ
เดี๋ยวพี่ฝนต่อมอเตอร์ข้างหลังมาให้แล้วกัน
นี่กันชนกันชน
มีกันชนด้วยกันชนไหนกันชนไว้ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเอาไว้ตรงนี้ไงพี่เอกเอาไว้ตรงนี้
ไหนเราใช้อะไรมากันชนอันไหนอ่ะ
นี่ไงก้อนหินนี่ไง
ก้อนหินเหรอ
เออดีไหม
ไหนก้อนหินหน้าตาเป็นไง
นี่ไงหินเนี่ยหินดาบอะไรสักอย่างเนี่ย
เนี่ยเหรอ อ๋อมีหินด้วยเหรองั้นพี่เอกมาทำกันชนข้างหลังให้หน่อยเดี๋ยวพี่ฝนจะเอามอเตอร์ใส่
เอากันชนตรงเนี้ยนะ1 2 3
ใช่เดี๋ยวเอามอเตอร์ใส่ก่อน
4 5 6
นี่มอเตอร์แพงนะเนี่ย
มอเตอร์แพงเหรอ
ใช่มอเตอร์อย่างแพงเดี๋ยวต้องใส่หมดเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวพี่เอกต้องกลับไปใช้ไม้ตรงนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้ไม้มีปัญหาเล็กน้อย
<laughs> มีปัญหาเล็กน้อยคือ
สองข้างมันไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันเหรอ
นี่เอาหินใส่อีกนี่
เดี๋ยวเอากันชนก่อน นี่
กันชนให้รอบๆเลยพี่ฝน
ใช่รอบๆเลยต่อรอบๆเลยทุกคน
เราทำอะไรได้อีกหรือเปล่า
ทำอะไรได้อีกอ่ะเรามีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นนั่นต่อเป็นบ้านไปเลยไหมหรือไงต่อเป็นแพก่อนดีกว่า
เอาต่อเป็นแพก่อนดีกว่าอันตราย
อันตรายเป็นบ้านเดี๋ยวไว้มือโปรแล้วค่อยทำ
เดี๋ยว นี่เอากระจกกันไว้ก่อนกระจก
<laughs> เดี๋ยวอุปกรณ์เราก็มีอยู่เท่านี้นะใช้งบอย่างประหยัด
เอาเหรียญไม่พอแล้ว <laughs> เหรียญพี่เอกหมดแล้วอ่ะ
ฮะหมดแล้วเหรอ ทำไงอ่ะอ๋อมีกระจกกันชนเหรอกระจกครอบแก้วเหรอ
เออพี่เอกเอากระจกมากันแบบอะไรกระเด็นใส่หน้า
อ๋อได้เดี๋ยวกันให้
เอาพร้อมยัง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแล้วขอบข้างเราไม่ต้องกันเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะตังค์หมดแล้ว
ตังหมดแล้วพี่ฝนยังพอมีอยู่ยังพอได้อยู่เดี๋ยวกันให้ นี่กันขึ้นมาเป็นขอบแบบนี้เลยทุกคน
ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นกำลังทำให้อยู่ เดี๋ยวพี่ฝนต่อเกินอ่ะ
ต่อ ทำอะไร
<laughs> ต่อเกินเราจะต้องลบออกนี่
ใจเย็นๆดิ
ไงใจเย็นอยู่กำลังต่อทุกคน นี่มันมีเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นเอาตรงนี้ต่อไม่ได้แล้วอ่ะอ้าวตังหมด
ทำไมอ่ะ ก็ใช่ไงตังค์หมดไง
<laughs> ตังหมดแล้วทำไงอ่ะ
เอาพี่ฝนก็ไปนั่งแล้วออกเรือกันดีกว่า
เอาเหรอนั่งแล้วออกเรือใช่ไหมอ่ะไปก็ไป เอาแล้วออกเรือไงอ่ะ
ก็นี่ไงปุ่มออกเรือข้างบนน่ะ
ออกเรือตรงไหนนะ
นี่ไงปุ่มออกเรือ
อ๋อตรงเนี้ยเหรอแล้วเราจะรอดไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอามาแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวเรามีกันชนแค่ขอบข้างหน้ากับขอบข้างหลังเอาแล้วเรามีใบพัดแล้ว <laughs> แต่ว่าเราไม่มีพวงมาลัยแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
เราก็จะไปตามบุญตามกรรมของเรา
<laughs> ไปตามบุญตามกรรมเหรอเอาแย่แล้วทำไงดีออกไม่ได้อ๋อนี่ไงได้พอได้อยู่
พี่ฝนเป็นคนบังคับไม่ใช่เหรอ
พี่ฝนเป็นคนบังคับเหรอ
เออ
อ๋อได้จริงด้วยเอ้ยมันมาได้ทุกคน
ใช่พี่ฝนบังคับพี่เอกบังคับไม่ได้
อ๋อนี่ไงเราสามารถหลบสิ่งกีดขวางได้นี่หลบหินได้นี่โอ้โหชน
พี่ฝนก็หลบสิไม่ใช่ไปชน
<laughs> หลบไปเต็มๆเลย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหชนทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า
นี่ เราผ่านเมืองมาแล้วเนี่ย
เอาจริงเหรอ
นั่นไง
เฮ้ยเมืองน่ารักอยู่โอ้โหจะบอกว่ากันชนข้างหน้าของพี่เอกไปแล้วอ่ะ
นี่ขนาดกันชนเป็นหินนะเนี่ย
เฮ้ยเรามาในป่าแล้ว
ป่าเหรอ
ใช่เรามาอยู่ในป่าหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวถอยหลังก่อนถอยหลังกรุด
อ้าวนี่มันห้องเรียนนะเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวนี่มันห้องเรียนของอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่ฝนต้องชนไปแล้วแหละ
ของยักษ์หรือเปล่า
ไม่รู้ต้องไปทางขวาไปทางขวา
เนี่ยมันไปไม่ได้อะมันไม่มีใบพัดหรือเปล่า
ไปได้ใจเย็นๆ
ชนทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้า
โอ้แตกหมดแล้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เหลือรอดแล้วไม่เหลืออะไรดีแล้วเนี่ยกระจกไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเอ้ยกระจกกิ้งลงไปแล้วพี่ฝน
<laughs> กระจกไปแล้วเดี๋ยวข้างหน้านั้นพี่ฝนหลบไม่ได้อะพี่เอกโอ้โห
เรียบร้อยยกชั้น
ไปหมดทุกอย่าง
พี่ฝน
ฮะ
ทำไมฝั่งพี่ฝนมันไปหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวข้างหน้ามันจะมีอุปสรรคอะไรอีกอะ
เฮ้ยตอนนี้เรามาอยู่ในดินแดนของขนมหวานแคนดี้
โอ้ โหเดี๋ยวอุ้ยแคนดี้แล้วเหรออุ้ยมันไปไม่รอดแน่นอนเลยอ่ะพี่เอกทำไงอ่ะ
โอ้ ขึ้นเลย ขึ้นข้างบนเลยขึ้นเลย
ขึ้นสไลด์ไปเลยนะ
นี่กระโดดขึ้นช็อกโกแลตืไปเลย
ป ด อืดอืดมัน
เอาทางพี่เอกชนบ้างก็ได้
ไม่ไป มันไม่ยอมไปเดี๋ยวลูกกวาดแคนดี้อันนี้ต้องหลบเอ้ยนี่หลบได้
หลบได้ไหมเอ้ยได้อยู่
เดี๋ยว
แล้วแท่งแก้วเราเหลือแต่ว่าข้างล่างจะไม่เหลืออยู่แล้วพี่ฝน
ใจเย็นนะใจเย็นอืดอืด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไปได้ทุกคน
นี่พี่เอกนั่งลอยฟ้าอยู่ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวไปได้ทุกคนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ดินแดนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะมองไม่เห็นโอ้โห Frozen เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวก่อนนะ
โหนี่มันเป็น Frozen น่ะทุกคนดินแดนหิมะกระโดดขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
โอ้โห แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้วโอ้เกือบไปเกือบไป
เร็ว เกือบปุยโอ้โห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 ไม่รอดแน่นอนเลยคราวเนี้ย
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเราเหลือแค่นี้แล้วทำไงดีอะ
เดี๋ยวเราจะต้อง ทำสมดุลของตัวเราเองให้ได้
เราต้องเอาตัวรอดจากบนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วโอ้โหไม่รอดแล้วโอ้โหโอ้โหเหลือติ่งเดียวอย่าโดดดิอย่าโดด
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ไม่ได้แล้ว
อย่าโดดโอ้โห
หมดกัน
โอ้โหอีกนิดเดียวเราจะไปถึงอันนี้แล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้
เราได้ตังมา150เหรียญน่ะ
ใช่เพจก็ได้มา150โอ้
เมื่อกี้เกือบจะถึงขุมสมบัติมหาสมบัติแล้วอ่ะอีกนิดเดียว
แล้วพี่ฝนไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้างหลังนี่ไง
ไหน
นี่ไงมาแล้วมาแล้วทุกคน
นี่เราต้องออกแบบนะเอาข้างหน้าให้มันแข็งแรงรอบๆคันเลย
ก็ดีเหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าเราจะออกแบบของเรายังไงดีอะ
พี่เอกว่าถ้าเรามีวัสดุที่มันดีกว่านี้มันคงจะแข็งแกร่งกว่านี้อะนะ
วัสดุพิเศษเนี่ยอะไรเนี่ย
โอ้ยมีพี่เอกเจอหินนะแต่อันนึงต้อง30เนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาเหล็กที่มีอยู่เนี่ย65เนี่ยเอามาวางไว้ข้างหน้าให้แล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวพี่ฝนเอาหินวางไว้ตรงนี้นะ
พี่ฝนไม่ต้องทำกว้างไม่ต้องทำกว้าง
ไม่ต้องทำกว้างเหรอ
เราจะทำแค่แบบวางเก้าอี้ซ้อนกันพอแล้วพอแล้ว
ได้
เราจะวางหน้าหลังดิหน้าหลังนี่
วางแค่นี้ วางหน้าหลังอ๋อวางหน้าหลังอ๋อข้างหน้ากับข้างหลังอ๋อเหรอ
ใช่เราจะวางเป็นจรวด
ได้วางเป็นเจ้าหลวดนะ
เดี๋ยวพี่เอกเอาเก้าอี้วางให้ก่อนนะเก้าอี้เอา
เก้าอี้อยู่ไหนก็ไม่รู้หาอ๋อเฟอร์นิเจอร์โอ๊ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเรามีเฟอร์นิเจอร์หลายอย่างเหมือนกันนะทุกคนเราสร้างเป็นบ้านได้ด้วยแต่ไว้คราวหน้าดีกว่าเดี๋ยววันนี้ทดลองดูก่อน
นี่เราเอาเก้าอี้วางอย่างนี้เลยนี่วางอย่างนี้เลย
<laughs> เก้าอี้วางไหนอ่ะ
นี่เราวางอย่างนี้เลยวางหน้าหลังแล้วเดี๋ยวเราขึ้นอย่างนี้เลย
อ๋อวางหน้าหลัง อ๋อเราจะแม่นไปใช่ไหมอ่ะ
เราจะไปเป็นจรวดจรวดจรวด
อ๋อเป็นจรวดงั้นลบตรงนี้ออก
มีเท่านี้แหละชีวิต
นั่งแล้วทุกคน
นั่งแล้วเหรอ
นั่งแล้ว
ไม่นั่งหน้าเหรอ
เอาให้พี่ฝนนั่งหน้าเหรอ
นั่งหน้าดินั่งหน้าเลย
นั่งหน้าอ่ะนั่งหน้าก็นั่งหน้า
อึ๊บอ้าวแล้วทำไมพี่เอกไปอยู่ข้างหน้า
อ้าว ไม่รู้อ่ะ
พี่ฝนไปนั่งข้างหน้าก่อนนะ
เอาพี่เอกต้องนั่งตรงนั้นก่อนแล้วพี่ฝนก็นั่งนี่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาพร้อมยัง <laughs> นี่อะไรเนี่ย
พร้อมแล้วเอ้ยเฮ้ยเราจะออกเรือแล้วใช่เปล่า
ใช่
เอางั้นเราก็ไปกัน
ไปเลย
โอ้คราวนี้แข็งแกร่งแน่นอน
ทำไมนั่งแล้วมันไม่เหมือนจรวดนะพี่ฝน
ไม่รู้โอ้โอ้เดี๋ยวเฮ้ยโอ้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 ยหลบง่ายเหรอ
เออเฮ้ยหลบง่ายอย่างนี้หลบง่ายอย่างเงี้ย อ้าวไปแล้วข้างหน้า <laughs> เฮ้ย
เอาไหนบอกแข็งแกร่งไง
เก้าอี้พี่เอกหาย
เก้าอี้หายเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนี่พี่ฝนปรับไอ้นี่ได้แล้วเอ้ยเราสามารถไอ้นี่ได้ขยับขยับขยับ
ขยับ ขอเกาะหน่อย
ขยับขยับได้ทีละนิดทีละนิด
ขอเกาะนิดนึงนะ
มันมีสิ่งกีดขวางอยู่ตลอดเส้นทางอ่ะมันไปลำบาก
หรือว่าเหล็กมันจะยังไม่แข็งแรงพอ
โอ้เหล็กไม่แข็งแรงแล้วจะเอาอะไรมันแข็งแรงเฮ้ยไปได้อยู่เนี่ยลำเล็กไปได้โอ้ปิ้วเลยปิ้วเลยโอ้โห
โอ้โห โอ้โหพังหมดแล้ว
โอ้อันนี้จำเป็นแล้วล่ะเพราะว่ามันไม่มีทางไป
โอ้ อย่าให้เก้าอี้หายนะ
เฮ้ยยังพอได้อยู่ยังพอไปได้อยู่ทุกคน
เฮ้ย
แสดงว่าเหล็กก็แข็งแกร่งใช้ได้
ก็ใช้ได้นะหรือว่ามันต้องใช้อย่างอื่นถึงจะแข็งกว่านี้
แย่แล้วทำไงดีตัวใบพัดของเราไปแล้วอ่ะ
เราก็บังคับไม่ได้แล้วดิ
แต่จะว่าไปตอนนี้เรานำเพื่อนมาแล้วนะนำมา2 รอบแล้วอ่ะ
เพื่อนหล่นลงไปแล้วเพื่อนก็ไปต่อไม่ได้ไง
ใช่ใช่เรายังพอไปต่อได้ทุกคน
โอ้ยทำไงดีอะพี่ฝน
ไม่รู้เหมือนกันนั้นเราก็ต้องไปอย่างนี้ก่อน
หรือว่าถ้าเราทำใหญ่ๆ
ฮึบ มุด
จะดีกว่ากันนะ
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่คราวนี้เราลอดผ่านมาได้เร็วกว่าเมื่อกี้นะ
ก็มันลำเล็กอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันไปไม่ได้แล้วอ่ะ
ขอพื้นที่ให้พี่เอกยืนบ้างดิ
มันหมุนน่ะ มันหมุนได้แค่นี้อ่ะไปไหนแล้ว
<laughs> เฮ้ยกันรอด้วย รอด้วย
ไปไหนแล้วเอาเก้าอี้พี่ฝนยังอยู่เลยอ่ะ
เออเก้าอี้ยังอยู่ไงเลยยังไปได้อยู่
เก้าอี้มันยังลอยได้อยู่อ่ะ
เฮ้ย
พี่เอกอยู่ไหนแล้วเร็วโอ้โหพี่เอกพี่ฝนตะแคงข้างแล้ว
พี่เอกก็ยืนอยู่ข้างๆนี่
ตะแคงข้างแล้วทุกคนโอ้ยโอ้โอ้โหโอ้โหหน้าทิ่มแล้ว
<laughs> โอ้โห โอ้โหไม่รอดอ่ะ
โอ้โห ไม่รอดอ่ะทำไง
พี่เอกว่าพอมันน้อยชิ้นน่ะมันก็แบบค่อยๆพังไง
ใช่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่าเราทำไงกันดีอะคิดไม่ออก
เราทำให้มันใหญ่ๆเลยแล้วเราก็ยืนอยู่ตรงกลาง
ลองดูดิลองดูเอางบน้อยๆใช่ไหม
เอาถูกๆแล้วยืนกลางๆ <laughs> ไม่บังคับด้วยไม่ต้องบังคับอะไรทั้งนั้น
เอายังไง เอายังไงดี
นี่ ถ้าพี่เอกใช้ไม้บล็อกธรรมดาอย่างเงี้ย
5 บาทเนี่ยนะ5 เหรียญเนี่ย
5 บาท
5 บาท
<laughs> แล้วเราก็ วางยาวๆเลยไหมวางยาวๆวางยาวๆวางยาวๆเลยนี่ให้มันใหญ่ๆกันไปเลยให้มันเต็มพื้นที่ไปเลยนะทุกคน
วางเนี่ยนะวางต่อ ให้มันกว้างๆเลยไม่ต้องอะไรแล้วเรา
นี่ไม่ต้องสนใจเลยเน้นพื้นที่เน้นพื้นที่ใช้สอย เฮ้ยใช้ได้อยู่
ได้ไหมกว้างไหม
อย่างนี้แหละมีแบบมีเซฟชั้นที่1ชั้นที่2อะไรเงี้ยอันนี้อีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็น เสร็จแล้วเราก็เอาเก้าอี้วาง
เอาเก้าอี้วางเก้าอี้วางมานั่งเลย
แล้วเอา booster แม่เอา booster ต่อข้างท้ายหน่อย
แล้วมันจะบังคับยังไงอะเหลือกี่อันนะ
ฮะ หมดแล้วตังหมดแล้ว
ตังหมดแล้วแล้วก็วางไม่ตรงด้วย
ตังหมดแล้วไปแล้ว
เอายัง
นั่งแล้วนั่งแล้วโอ้โห
โอ้โห
แพอย่างกว้าง
เอา
แน่อย่างกว้างทุกคนเอาไป
ออกเรือ อ๋อคนกดปุ่มออกเรือจะเป็นคนบังคับเอ้ยนั่นดูของเพื่อนดิ
ออกแล้วเฮ้ยของเพื่อนสวย
โอ้ของเพื่อนวิบวับวิบวับ
ไหนนะเพื่อนมีไฟนั่นน่ะ
เอ้ยเข้าไปเบียด
เดี๋ยวเฟื่อไปไม่ได้
ข้างๆดู ไปแล้วติด booster แค่ตรงนั้นทำไมไม่ติดซ้ายขวา
เดี๋ยวอยากดูของเพื่อนน่ะ
แล้วเราจะเลื่อนไปโดนเพื่อนไหมล่ะ
มันไม่โดนเนี่ยโอ้โหเพื่อนวิบวับมากเลยเป็นไฟนี่เลยไฟคริสต์มาส
โอ้เป็นไฟคริสต์มาส
เดี๋ยวคราวหลัง
เดี๋ยวฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงอยู่นั่นนะ
ฟุ้งฟิ้งเดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อเดี๋ยววันนี้เราดูแพเราก่อนว่าเราจะไปไกลกว่าเพื่อนวิบวับเปล่า
เฮ้ยแล้วทำไมเอาแต่ทางพี่เอกมาชนเนี่ย
มันไปไม่ได้ไง มันไปได้ที่ไหนเนี่ยมันกดอะไร
ติด booster อะไรของพี่ฝน
เดี๋ยว นี่มาดูเพื่อนก่อนนี่
แล้วไปชนเขาทำไม เพื่อนเครียดแล้วเพื่อนเฮ้ยเพื่อน
ไม่ได้ชนเพื่อนนี่เรามาขวางทางให้เพื่อนก่อน
โอ้นี่มาบังให้เหรอ
มาวางให้เขากลัวเขาจะเป็นอะไรไป
เราเป็นคนดี
ใช่เราเป็นคนดีเรามากวาดทางให้เขาก่อนเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนเขาวิบวับมากเลยทุกคน
เฮ้ยดูดิ เพื่อนเขามีเตียงมีโต๊ะมีเก้าอี้
เห็นเปล่าเขาต่อเป็นแพบ้านอย่างสวยแล้วไปไหนแล้วเนี่ยมองไม่เห็น
มีห้องน้ำด้วยพี่ฝน
ใช่ใช่อุ้ยแต่อันนี้ก็พอได้เนี่ย
เฮ้ยของเราอ่ะเราเน้นทนทานเราเน้นเปิดทาง
ใช่ใช่ เดี๋ยวคราวหน้าเราจะต่อแพแบบคับแผนที่เลย
มันจะเยอะไปนะ
<laughs> ไปแล้วทุกคน
ตามมานะเพื่อนตามมา
<laughs> ไปแล้วคราวนี้เราจะไปถึงที่ได้หรือเปล่านี่
โอ้ นี่ตอนนี้เพื่อนก็ดันเราอยู่นะ
สุดยอดเลยนี่เราต่อมาอย่างดีทุกคนนี่เห็นไหม
นี่ นี่นี่นี่เบี่ยงนี่เอาตรงนี้ไปชนนะ
เอาตรงนี้ไปชนข้างหน้าไปชนข้างหลังเมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เมื่อกี้เราได้แค่ candy ไง
ได้แค่ candy
คราวนี้เราก็น่าจะอยู่แค่ candy เนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
ใช่เราดูทรงแล้วดูท่าทางเราจะไปไม่รอดนี่
เพื่อนยังไม่มีตรงไหนแตกบุบสลายเลย
ใช่ใช่เพราะเรามากวาดทางให้เพื่อนก่อนไง
นี่เราเปิดทางให้หมดทุกอันเลยเนี่ย
ใช่ใช่เพื่อนเราเป็นคนดีนี่
ดีนะเนี่ยพี่ฝนให้ทำชั้น2ชั้น3เนี่ย
เห็นไหมเฮ้ยผ่านได้ตรงนี้
เฮ้ยได้อยู่สบาย
ได้อยู่เอาเพื่อนนำเราไปแล้ว
เพื่อนบอกว่าช้าเสียเวลา เฮ้ยดูเขามีเก้าอี้เยอะมากเลยนะ
เพื่อนนำเราไปแล้วทุกคน
อ๋อพี่เอกรู้แล้ว
ว่าไงเหรอ
ถ้าเก้าอี้ตัวไหนยังอยู่ยังกระโดดไปนั่งได้ไง
จริงเหรอ
เออ
โอ้เป็นไอเดียที่ดีเดี๋ยวให้เพื่อ้นเสียสละเรามั่งเราตามหลังเพื่อนไป
โอ ครั้งนี้เราอยู่ใน Frozen ไง
เดี๋ยวตามหลังเพื่อนไปเดี๋ยวให้เพื่อนเสียสละเรามั่งเฮ้ยไปได้อยู่
เฮ้ย เฮ้ยเราเผลอๆเราชนะเลยนะเนี่ย
เอ้ยได้อยู่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยข้างหน้ามีกิ่งไม้
เฮ้ย เฮ้ย เรากวาดเลยเรากวาดเลย
เรากวาดไปเลยนะเรากวาดไปเลย
เรากวาดเลยเราอย่าได้กลัว เราไม่สนใจเรานี
นี่เอ้ยนี่่เพื่อนเข้ากำแพงแล้วเพื่อนต้องออกมาทางนี้เพื่อนเร็ว
เพื่อนเข้าได้ไหมเพื่อน โอ
อะไรก็ไม่รู้
้ โอ้โหมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วเรายังมีก๊อกสอง
ทำไมมันแตกเร็วจังตรงนี้ เฮ้ยแย่แล้วมา
โอ้โหหินมันลูกใหญ่หินมันลูกใหญ่เดี๋ยวขอหลบหน่อย
ไม้ไม่ช่วยอะไรเลย หลบหลบพี่ฝนหลบเฮ้ย
เฮ้ยดีนะเรามีชั้นสอง
เรามีชั้น2เรายังโชคดีเรามีชั้น2
เรามีชั้นสองนี่เรามาโอ้เฮ้ยพี่เอกพี่ฝนตก
นี่เบี่ยงเบี่ยงเฮ้ย โดดมาโดดมาโดดมา
ตกแล้ว
โดดมาโดดมา
โอ้ยังไปได้อยู่
พี่ฝนมานั่งมานั่ง
เฮ้ยไม่ต้องโดดขึ้นมาพี่เอกขึ้นมา
โอ้เกือบไปเกือบไปเกือบไป
เร็วๆขึ้นไปนั่งเลยไปนั่งเลย
นั่งไหมอ่ะ
นั่งเลยนั่งเลยเดี๋ยวพี่ฝนจะจัดการตรงนี้เอง
พี่ฝนขึ้นไปนั่งไง
ไม่กล้าไปแล้วตอนเนี้ย
เดี๋ยวถ้าชนอีกทีเดียวนี่เราต้องกระจุยแน่เลย
เราต้องไปเกิดใหม่โอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
นี่เราอยู่ในดินแดนของ
โครงกระดูกอ่ะพี่ฝน
ใช่ใช่โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
ขึ้นมาดิขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
เกาะอยู่เกาะอยู่
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเพื่อน
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวขอเพื่อนไปด้วยสละเรือ พอไปได้
เราขอไปด้วยนะเพื่อนนะนี่เราขอไปด้วยนะ
เฮ้ยเราขอยืมใช้เรือ
โอ้เพื่อนน่าสงสารมากเลย
เดี๋ยวพี่ฝนขอยืมใช้แป๊บหนึ่ง
ได้เรา thank you เพื่อนก่อน thank you
thank you ก่อน thank you ก่อน เอาแล้วพี่เอกข้างหน้าเป็นหินอะไรก็ไม่รู้ก้อนเบ้อเร่อเลย
หินอะไร โอ
โอ้โห้
ยพี่ฝนเรียบร้อย
โอ้แย่แล้ว โอ้เดี๋ยวมีบล็อกอันสุดท้าย
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยได้ไหม ยังทันไหม
ขอขึ้น <laughs>
ตัวแตกไปเรียบร้อย
โอ้โหวันนี้มันมากๆเลยนะเนี่ย
สุดยอดไปเลยถ้าไม่ได้เพื่อนเราแย่แน่เลยเนี่ย
ขอบใจเพื่อนมากเลยนะที่ให้เรายืมเรือ
นี่เลยนี่เลยคนนี้เลยเรือแก้วเนี่ย
<laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบุยบุย
บุยบุย